จากแนวนอนเป็นแนวตั้งเงี้ยครับ
อือฮึ
เราลองนึกดูว่าถ้าเรากำหนดความเร็วที่มันไม่เหมาะสมดีกว่า เนาะช้าไปอ่ะสมมติช้าไป
ช้าไปกล่องหน้ายังไม่เคลื่อนเลยกล่องหลังมันงึกแล้วอ่า
เออมันมาติดกันอะไรเงี้ยครับหรือว่าเป็น roller แบบนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับพบกับพวกเรานะครับ
ในรายการ
เรียนกันเจ็ดวันที
ครับผม
ทุกวันเลยครับ
ทุกวันเสาร์เวลา
สองทุ่ม
สองทุ่มเป็นต้นไปเนาะ
ถูกต้อง
นะครับ
นะครับวันนี้เราจำได้หรือเปล่าเรื่องอะไร
จำได้สิมาต่อ อี พี สาม
เออ
นะครับของเรื่อง
Conveyor
Conveyor Design
ไอตอนที่แล้วเราเรื่องอะไรนะดีไซน์ปะ
Design Part
design part เออเราบอกว่าอะไรนะจะมาต่อดีไซน์สองเหรอ
ใช่ Design สองแต่วันนี้เราคิดออกแล้วเราคิดหัวข้อออกแล้ว
อืม เออเป็น motion เฉย
ใช่เป็น
มาดีไซน์ต่อแล้ว
เดี๋ยวรอ feedback แล้วกันว่า
เออ
ดีไซน์ใครอยากดูดีไซน์เรื่องอะไรลองคอมเมนต์มาบอกกันแล้วกัน
ถูกต้อง
นะครับ
คือถ้าเกิดรู้สึกว่ามัน work อะ
อืม
คอมเมนต์มาหน่อยเออได้เป็นกำลังใจเนาะ
ครับ
เออว่าแบบเอออยากให้แบบดูดีไซน์ที่มัน advance ขึ้นอะไรเงี้ย
อ่า
เออคอมเมนต์มานิดนึง
ใช่ใช่
เดี๋ยวทำให้นะครับ
หรือจะเป็น conveyor ชนิดไหนลองลองเม้นต์มาบอกกันแล้วกัน
เออบางคนทำแล้วแบบมีประเภทที่แบบ เนาะ
อืม
special อะไรงี้บอกมาเลยก็ได้
ใช่
โอเค
ครับ
นะเดี๋ยวมาต่อกันเรื่องของ motion analysis
ครับผม
นะครับ อธิบายนิดนึงแล้วกัน คือหลายๆคนเขาจะผมได้ยินมาเยอะนะคือเขาจะพูดว่าทำ motion motion
อือหือ
แต่จริงๆแล้ว เขาอาจจะต้องการแค่ animation ก็ได้
อือหือ
บางความหมายบางคนฟังว่า motion เนี่ยเออคือการเคลื่อนไหวอะไรเนาะ
อืม
นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ใน SolidWorks มันจะมีสามตัวหลักๆพี่เป็ก
ในช่องของไอตัวแอนิเมชันนะนะ
ถูกต้อง
อ่าฮะมันจะมี
ใช่
option สามหลัก
อืมนะครับมีสามหมวดให้เลือกก็คือ
ใช่
Animation ครับแล้วก็ Basic Motion แล้วก็ Motion Analysis นะครับอธิบายเป็นข้อๆเลยเอาให้ชัด
ครับ อือฮึ
นะนะครับ Animation คืออะไรคือการทำภาพเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนที่อ่ะ
ครับ
สมมติผมเคลื่อนที่เมาส์นี้ปุ๊บ เรากำหนดเลย
อือฮึ
ว่าเนี่ยจากเนี้ยไปเนี่ยด้วยความเร็วเท่าไหร่ใช้เวลาเท่าไหร่เนาะ
กี่วิว่าไป
ถูกต้องคือทุกๆอย่างเนี่ยมันผ่านเขาเรียกว่าผ่านการกำหนดจากเรา
อืม ครับ
ว่าเคลื่อนที่ไปยังไงขึ้นลงแล้วแต่เราเลยนะก็คือการเหมือน มันจะเหมาะกับไงเดียการทำสื่อปะ
เหมือนใช่เหมือนทำทำสื่อทำอธิบายว่าเอ้ยเครื่องจักรเราทำงานยังไง
ประมาณนั้น
conveyor เราวิ่งยังไง
อืม
มากกว่า
ประมาณนั้น
ครับ
นะครับส่วนถัดมาก็คือ Basic Motion จริงๆนี่ก็คือการทำภาพเคลื่อนไหวเหมือนกันนะ
อือฮึ
แต่ว่ามันจะกำหนด condition ได้มากขึ้นครับเช่น
ครับ
เรื่องของความเร็วเนี่ยมันจะมีแตกย่อยอีก
ใช่แล้ว
ความเร็วคงที่มีความเร่งอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องของ
ถูกต้อง
contact อะไรพวกเนี้ย
ใช่แล้วสามารถเซตได้
กำหนดได้ เสร็จได้ว่าเอ้ยส่วนนี้ส่วนนี้ให้มันไม่ไม่ชนอะไรกันนะเอออะไรอย่างนี้ส่วนที่สามครับ
อ่าฮะ
อันนี้คือจะ advance สุดเลยก็คือ motion analysis มันจะไปในทางคำนวณกลไกอ่ะ
ครับ ถูก
เออสมมุติเรามีสายพานลำเลียงเนาะ
อ่าฮะ
สั่งให้มันหมุนเลยแล้วมี load ข้างบนกำหนดไปเลยแล้วก็มี friction ด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
กำหนดของ contact ของวัสดุได้
เออใช่
คือสิ่งที่ต่างไอ้ basic motion มันก็กำหนด contact ได้นะ แต่มันใส่อ่า friction ของ material ไม่ได้
ใช่
อ่ามันมันมองแค่ว่าวัสดุสองอันห้ามชนกันห้ามกินเนื้อกัน
ใช่
แต่ motion analysis คือมันจะมองเลยว่า mat ชนิดเนี้ยค่าแรงเสียดทานเท่าไหร่ อีกตัวหนึ่งค่าแรงเสียดทานเท่าไหร่แล้วมันจะเอามาคำนวณจริงๆ
ถูก ใช่ ใช่เพราะมันแสดงมาจริงต่างกันเยอะนะเพราะความเสียดทานฝืดกันอะไรลื่นอะไรเงี้ยอืมนะครับแล้วก็คำนวณกลไกก็ดูค่าเนาะอ่านค่าแล้วว่าเอ้ยมันต้องใช้แรงเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับหรืออีกแบบหนึ่งคือเรียกว่าอะไรเดียวดูพฤติกรรมปะ
อ่า ถูก ใช่ครับ ครับ อ่า ดูพฤติกรรมการเคลื่อนที่
เนาะเหมือนกับเนี่ยผมผลักไอตัวแก้วเนี่ยเนาะหล่นไปเด้งดื้อนั่งเงี้ยคือมันดูได้เลยอ่ะคือมันมันมันผ่านทฤษฎีมาครับหรือผ่านเออเขาเรียกว่าสมการมาว่าเออตกด้วยค่า
ครับ อือฮึ
G น้ำหนักเท่าไหร่เนาะแล้วก็ friction
สมการใช้สมการฟิสิกส์เลยโต้จำได้ป่ะ
อืม
V เท่ากับ S คูณ T ความเร่งก็อะไรก็ว่าไปไอ้สี่สูตรสมการฟิสิกส์อะ
ถูกต้องอืม ใช่ ใช่แบบนั้นเลย
เอาตัวนั้นมาคำนวณ
นั่นแหละเอา
ครับ
คำนวณจากพื้นฐานนั่นแหละแล้วก็มาแสดงเป็นภาพ
ครับผม
แต่เราลองนึกดูถ้าเกิดเราย้อนกลับไปเราทำด้วยแอนิเมชันนะบางทีมันมันยากเกินไป
อือหือ
คือทำให้แก้วมันหล่นมาแล้วเด้งดึงนั่งดึงนั่งอย่างเงี้ยโอ้โหมันบางที
เหนื่อยอะหลายช็อตอะ
ใช่คือเต็มที่ก็ได้ใกล้เคียงอะ
อืม ครับ
อะไรเงี้ยนะครับโอเคสามส่วนหลักๆคือมีสามส่วนนี้ครับในในหมวดหมู่ของการทำภาพเคลื่อนไหวเนาะโอเคอ่าทีนี้ไปดูกันแอนิเมชันครับจะเป็นแบบนี้เห็นไหมเราจากมุมกล้องเนาะ
อือหือ
มีตัว pusher ผลักไปปุ๊บแล้วก็หยิบ pick and place มาวางในกล่องนะครับดูการเคลื่อนไหวดีๆนะครับเห็นไหมมันจะเป็นทุกอย่างจะถูกการกำหนดเนาะ
ถูกที่เราเซตไว้หมดแล้วนะ
ใช่บางทีมันจะมีบางจุดครับที่มันแบบถลายลงมาแล้วแบบนิดหนึ่งอ่ะ
อือหือ
เออมันจะไม่แบบเหมือนจริงซะทีเดียวนะครับนี่อันนี้คือแอนิเมชันนะครับกำหนดเองทุกอย่าง
ครับ
นะครับโอเคทีนี้ขอแยกขอแยกออกไปเป็นสองหมวดหมู่หลักๆแล้วกันเนาะ
ครับ
ก็คือตัวแอนิเมชันกับตัว
อืม
motion มันจะมี basic กับอะไรครับ
motion analysis
analysis นะครับคือมันจะแบ่งเป็นสองส่วนหลักๆก็คือเอ่อที่บอกไปเมื่อกี้แหละแบบแรกเนอะการคำนวณกลไกเนาะ
ครับ
นะครับแต่จริง Basic Motion เนี่ยมันจะได้ได้ประมาณหนึ่งที่บอกไปแต่ว่าการคำนวณเพื่อหาแรงเนี่ยเออจะต้องเป็น
อือฮึ ครับ
motion analysis นะครับเลยส่วนหนึ่งก็คือด้านขวาเป็นแนวเหมือน
ครับผม
Dynamic เนาะดูการเคลื่อนที่นะครับนี่ประมาณนี้
Dynamic
Basic Motion ผมวงมานิดหนึ่งอ้าวหลุด
วงวงปิ้นก็ดันไป move
<laughs>
นะฮะ
ก็พอเข้าใจแล้วกันว่า เออ
อ่า
ไอ้มุมด้านล่างเนี่ยนะ มันมันไม่สามารถแสดงค่าแบบนี้ได้ใน Basic Motion
ครับ
นะครับ ก็ต้องใช้ Motion Analysis แหละนะครับ โอเค แต่ว่ามันสามารถทำเรื่องของการเคลื่อนไหวแบบนี้ได้
ครับ
ก็ประกอบชิ้นงานครับ แล้วก็กำหนดไปเลยว่าเคลื่อนที่แบบไหนใช้มอเตอร์เนาะ แล้วก็กำหนด contact นะครับ ส่วนถ้าเกิดต้องการแสดงค่าต้องไง ต้องเป็น motion analysis
Motion Analysis
เออ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญ friction ใน contact เนาะ
ถูกต้อง
เออ นะครับ โอเค แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ นี่ตัวนี้ที่จะให้ทำ
ที่จะมาสอนวันนี้นะที่จะมาแนะนำอ่าครับผม
อืมที่ให้ดูวันนี้นะครับ เป็น conveyor นะครับ แสดงการเคลื่อนที่นะครับ ดูไปสองอันพร้อมกันเลย เออ นะครับ อย่างนี้เรากำหนดแบบไหนอ่ะ เราต้องกำหนดคือการเหมือนเราทำงานจริงๆ ใช่ไหมพี่เป๊ก
ครับ
คือกำหนดให้มอเตอร์วิ่งเลย
ใช่ว่าไอ้มอเตอร์จะขับ free roller เนี่ย
เออ
กี่ อาร์ พี เอ็ม
ถูกต้องนะครับ มันมันได้เขาเรียกว่าไงฮะ มันได้มันได้ผลตอบรับหรือว่าได้ประโยชน์ยังไง คือมันจำลองแบบการทำงานจริงนะ เช่น เราวางชิ้นงานไปกำหนดความเร็วที่มันแตกต่างกัน
ครับ
นะครับว่าการดึง speed ออกมาเพื่อให้หมุนทิศทางกล่อง
อือฮึ
จากแนวนอนไปแนวตั้งเนี่ยครับ เราลองนึกดูว่าถ้าเรากำหนดความเร็วที่มันไม่เหมาะสมดีกว่าเนาะช้าไปอ่ะสมมติช้าไป
ช้าไปกล่องหน้ายังไม่เคลื่อนเลยกล่องหลังมันงึกแล้วอ่า
เออมันมาติดกันอะไรเงี้ยหรือว่าเป็น roller แบบนี้นะครับ แน่นอนครับ ความเร็วที่มันการวาง gap เนาะการวาง gap ของกล่องเพื่อเข้าทางโค้งเนี่ยมันเหมือนรถขับ
ครับ
drift อะ
อือฮึ
เออถ้าตูดกับท้ายมันชนกันก็จะหลุดไปได้นะครับ แล้วก็การดีไซน์เช่นทางโค้งมันมันจริงๆมันมี standard นะ
อือฮึ
ใช่ไหมว่าต้องวางกี่องศาวางแบบไหนใช่ไหมครับ
ครับ
สังเกตว่าไม่มีไกด์นี่ให้ดูอีกทีไม่มีไกด์มันไปได้เอง
ถูกต้อง
เออเพราะว่ามันมี standard การออกแบบที่ถูกต้อง
ครับผม
นะครับโอเคเดี๋ยวทีนี้มาดูมาดูกันนะครับ เปิดโปรแกรมนี่ตัวนี้เลยนะครับอ่ะมาดูที่แถบด้านล่างครับ
อือฮึ
พี่เป๊กตัวนี้ที่ motion study ที่บอกไปเมื่อกี้เห็นไหมมี animation เออนะครับ
มันจะมีสามส่วนนี้
animation basic motion แล้วก็ motion analysis
ครับผม
นะครับ อันนี้เราจะคำนวณแบบ dynamic เนาะก็เลือกแบบที่สามนะครับ แต่ว่าก่อนอื่น ก่อนที่ผมจะมาเข้าโหมดนี้นะผมเตรียมตัว mesh ไว้ครับพี่เป๊กเพราะว่าอะไรนะครับ <coughs> คือบางทีเนี่ย mesh ที่ว่าผมจัดการไปแล้วเช่นวาง gap
จัดระยะให้มันก่อน
เออ คือบางทีเนี่ยวาง gap อย่างนี้ครับ หรือว่าให้มันอยู่ในกึ่งกลางของ conveyor
ครับ
นะครับ เราก็จัดไว้ก่อนเพื่อเวลาที่เราไปทำใน motion เราต้อง suppress มันออกนะเพราะว่ามันเหมือนเงื่อนไขมันขัดกันนะว่าไอ้นี่มันต้องห่างกันเนาะแต่ว่าในการเคลื่อนที่จริงๆมันไม่ใช่
ครับผม อ่าฮะ
มันต้องห่าง มันต้องแบบฉีกออกเงี้ยเป็นองศา
ครับผม
เออนะครับ ก็จัดเพื่อให้มันง่ายขึ้นในการ suppress ตรงนี้
อ่า
อืมนะครับ
ด้วยส่วนหนึ่งแล้วอันนี้โต้เตรียมโมเดลมาค่อนข้างดีนะพี่อธิบายเพื่อนๆนิดนึงแล้วกัน
อืม อืม
อ่าอะไรที่มันไม่จำเป็นที่อยู่ในตัวงาน assembly อ่ะ
อืม
เราควรลดรูปก่อน
ถูก
เพื่อให้ตัวโปรแกรมเนี่ยเขาประมวลผลได้เร็วขึ้น
ใช่
หรืออะไรที่มันไม่ขยับ
อืม
ผมแนะนำให้ทำเป็นตัว sub assembly แล้วเอาเข้ามาวาง
อืม
มันจะมองเป็น rigid body
อืม
นะครับมันจะไม่ขยับแล้วก็จะไม่ประมวลผลพวก degree of freedom ด้วยเนาะก็ควรมีการ simplify model เราจะชอบใช้คำนี้
อืม อืม
นะครับอันนี้ประมาณนี้แล้วกัน
ในในหนึ่ง sub อาจจะ save เป็น save part ก็ได้มั้ง
ได้
เออ save part ก็ได้หนึ่งกลุ่มอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ
หรือว่าจัดโฟลเดอร์ไว้ดี
อือฮึ
เช่น บางคนประกอบแบบจัดเต็มเลยโหมีน็อตเต็มไปหมดนะครับ ก็จัดกลุ่มไว้
ครับ
บางทีช่วยได้เลยนะ เวลาเราไปทำ BOM ไง
อือฮึ
เออทำ BOM แยกอะไรเงี้ย ก็จัดไว้เพื่อ suppress เพื่ออะไรเงี้ยครับ โอเคนะอ่ะมาต่อตัวนี้ผม suppress ไปเลยแล้วกันนะครับ suppress ทีนี้มันจะตัดความสัมพันธ์ไปแล้ว ถาเราเอาไปยืดตัวกล่องเนี้ยฮะ
ครั้บ
คือมันจะหลุดเลยนะ
อือฮึ
หลุดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวย่อนิดนึงปึ๊บนะครับ มาดูที่แถบการใช้งานนะครับ แถบการใช้งานตัวนี้ เราจะใช้ในส่วนหลักๆก็คือมอเตอร์
อ่ะฮะ
เออคือกำหนดให้เขาเคลื่อนที่ว่า roller ตัวเนี้ยหมุนด้วยความเร็วเท่าไหร่
ครับผม
นะครับ ส่วนที่สองนะครับก็คือน้ำหนัก เอ้ยไม่ใช่ดิน้ำหนัก contact
Contact
ก็คือส่วนที่มันจะกระทบกันหรืออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายคืออะไรครับ gravity นะครับ
Gravity
ก็ต้องมีแรงโน้มถ่วงเนาะไม่งั้นมันจะเหมือนอยู่ในอวกาศปะ
ครับผม ล่องล่องลอยใช่
เออมันอาจจะเด้งลอยออกไปเลยนะครับ โอเค ไล่มาเลยครับ ไล่มาเลย ในส่วนของมอเตอร์นะครับ ในการเคลื่อนที่เนี่ยจริงมอเตอร์มันจะมี
สองแบบ
สองแบบหลักๆนะ ก็คือเป็น
หมุน
หมุนรอบแกนกับเป็นในทางตรง
linear
linear นะครับตามเส้นอะไรเงี้ยครับ
ครับ
โอเค แต่ว่ามันจะมีอีกนิดนึงตัวนี้นะทำไมมันถึงไม่มี
เพราะเราเราไม่มี
เพราะว่า ไม่มี part mate
ใช่เราไม่มี path mate ถ้ามี path mate ก็อธิบาย อี พี หน้าแล้วกันเดี๋ยวยาว
เออนะครับ แต่มาช่วยได้ เช่นเป็นเส้นแบบ
ครับ อ่า
เอออย่างเงี้ยนะครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยว่ากัน
โอเค นะครับ อันนี้เรามาที่เรื่องของ rotary motor นะครับ ก็กำหนดได้เลยครับ อยากให้ตรงไหนเคลื่อนที่ เช่นตัวนี้
ครับผม
ดูสังเกตที่ลูกศรเนาะ อยากให้หมุนไปทางไหน ไปทางขวาเนาะเพราะว่าเคลื่อนที่ไปทางนี้
ครับผม
นะกำหนดความเร็วครับนะครับ แล้วก็ความเร็วเป็นแบบคงที่
อ่า constant speed
เออคือเปิดปุ๊บร้อยตลอดไม่มีการแบบเออเร่ง
ค่อยๆเริ่มอะไรอย่างนี้ครับ
ไม่มีไม่มีนะครับ โอเค คลิกเลยแบบนี้นะครับ
ลูกแรกนี่เท่าไหร่ร้อย อาร์ พี เอ็ม อ่ะไอ้ลูกเขียว
ร้อย ร้อย
อ่าฮะ
นะครับแต่ว่าผมเลือกแค่ลูกเดียวเพราะว่าเรา linear มา
ใช้ linear pattern เนาะ
ใช่ใช้ linear pattern
อ่าอันนี้เป็น อีกหนึ่งหนึ่ง trick นะ
ช่วยได้นะ
อ่า
ไม่ใช่ต้องมากดทุกลูกนะ
ใช่ถ้าถ้าไอ้ลูกเขียวเนี่ยคุณนำมาประกอบเองทีละลูกอ่ะคุณต้องไปไล่ใส่มอเตอร์เนี่ยทีละลูกนะ เพราะฉะนั้นการทำโมเดลที่ดีเนี่ยไอ้ลูกเขียวๆเนี่ยคุณประกอบไปก่อนหนึ่ง
ใช่
pattern ไปเลย
อืม
เวลาใส่ตัว มอเตอร์ใส่ลูกแรกลูกเดียวที่เหลือมันจำค่าหมด
ต้อง
ครับ
นะครับก็กำหนดเอ่อเรียกว่าไงดีใช้ linear มันเหมือนเราใส่เสื้อไอ้ใส่ไม่ใช่เสื้อดิใส่โซ่
ใส่โซ่
เออ
ใส่เสื้อมายังไงวะ
ใส่โซ่ ผู้ผิดผู้ผิดโต
ครับ
โอเคอ่ะอันนี้เราได้หนึ่งลูกแล้วนะครับถ้าเกิดลูกต่อไป
จ้ะ
ทำเพิ่มก็ได้นะ
อ่าฮะ
ตัวนี้ หนึ่งร้อย
ครับ
นะครับ โอเคส่วนด้านหลังนะครับด้านหลัง เอาละกำหนดไปเลยเช่นตัวนี้ผมอยากให้มันเหมือนมันเคลื่อนที่มาแล้วมันช้าลง
อือฮึ
เหมือนเบรกเบรกมันก็ลดความเร็วลง แล้วมาดูผลนะครับ
สักยี่สิบ อาร์ พี เอ็ม เนาะ
อ่าสักยี่สิบ
ไอ้สีม่วงมันใส่เลย
ก็อยากใส่สุดท้ายอ่ะ
อ๋อเหรอครับก็ไม่ทำไมไม่ไล่เลยวะ
โอเค นี่ตัวนี้อ่ะสักสามร้อยแล้วกัน
อ่าฮะอ๋อแบบปื๊ด
เออเร็วๆไงเฮ้ยฉีกออก
เพื่อให้กล่องมันไม่อ่าไม่ contact กันนะให้กล่องมันเคลื่อนที่ไปเร็วๆหน่อย
อืม เออใช่
ครับ
โอเคตัวนี้สามร้อยนะครับ
จ้ะ
ความเร็วครบแล้วต่อมาตัวนี้แหละสำคัญเลยนะครับเรื่องของ contact set
ครับผม
เออนะครับ จะมีสองเขาเรียกว่าไงมันสามารถจัดกรุ๊ปได้นะ
อือฮึ
หรือถ้าเราไม่จัดกรุ๊ปก็จะเป็นแบบแรกครับคือเรากำหนดเป็นสามชิ้นนี้
ครับ
คือให้ชิ้นเนี้ยมันมัน contact กันเนาะ
อือฮึ
นะครับโอเค ผมจะจัดชุดแรกก่อนก็คือเป็นชุดของกล่องทั้งหมด
ครับ
นะครับเราก็กำหนดเลยครับตรง material ตัวนี้ นะครับตัวนี้แหละที่ Basic Motion ไม่มีเนาะ
ใช่แล้ว
ว่าเออเราอยากให้วัตถุเนี้ยมันมีความสัมพันธ์แบบอะไรอะคริลิกกับอะคริลิกหรือ
อือฮึ อือฮึ
อะคริลิกกับเหล็กไนลอนกับไนลอนอะไรอย่างนี้ครับมันก็จะมีผลต่อการเคลื่อนที่
อือฮึ ครับผม
นะครับโอเคอันนี้ผมใช้ไนลอนนะไนลอนกับไนลอน
ครับ
นะครับ คือโปรแกรมเนี่ยเขาจะจัดเรื่องของค่า friction ไว้เป็นกลุ่มอยู่แล้ว นะเหมือนเราเปิดตำราปะตำราโลหะ
เปิด Google ก็ได้
เออ Google จะมีบอกว่าเอ้ยวัตถุประมาณนี้มันจะใช้ค่านี้
อืม friction เท่าไหร่
เออนะครับแต่ว่า
ครับ
จะ manual ก็ได้นะ
ถ้ารู้ค่าเองอ่ะดึงดึงช่อง
ก็
friction ลงมานะ
ถูกต้องตัวนี้
ครับผม
ได้นะครับก็กำหนดเป็นค่าเลยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะใช้ประมาณนี้แหละเลขมันมันต่างกันแค่ทศนิยมเยอะๆเออ
ใช่ศูนย์จุดหนึ่งกากาเท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วแต่ครับ
ใช่ นะครับโอเคส่วนแรกเรื่องของ เซตแรกคือระหว่างระหว่างกล่องถึงกล่องเออไม่ให้มันแบบ เหลื่อมกันหรือกินเนื้อเข้าไปกันเนาะโอเคส่วนที่สองครับส่วนที่สองคือ Contact ครับ นี่ตัวนี้ผมให้จัดกลุ่มแล้ว
อ่าฮะ
จัดกลุ่มว่าเออเนี่ยไอชุดนี้ทั้งหมด กับ
ครับผม
ชุดนี้ เห็นไหมครับตอนนี้ผม save เป็นเป็น part มา
อ๋อกับเฟรมทั้งหมดใช่ไหม
อืม ใช่ก็คือรวมตัวบนไปเลยได้ง่ายดี
รวม รวมกงรวมไกด์ไปด้วยอ่า
อืม นะครับ ก็คือเซตนี้ก็คือเคลื่อนที่แล้วมันไม่ให้มันหลุดออกจากไกด์
ครับ
เออแค่มันกระทบออกจากไกด์นะ ก็คืออยู่ในไกด์นั่นแหละเออแล้วก็กำหนดครับ เรื่องของ material ก็ดูชุดบนกับชุดล่าง
ครับผม
ชุดบนคืออะไรครับ คือกล่อง ครับชุดล่างก็คือตัว
พวกเฟรม
เฟรม
นิดนึงเดี๋ยวเพื่อนงงว่าเฮ้ยทำไมคลิกทีเดียวได้หมดเลยอันนี้คือโต้ save มาเป็น part เนาะต้องต้องย้ำนิดนึงคือถ้าเพื่อนหลายๆคนมีไกด์มีเฟรมอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
เราก็แค่เลือก body ทุกๆอันแค่นั้นเองเอออันนี้เราทำให้มันเลือกง่ายเฉยเออนะครับ
ใช่ครับ ใช่ นะครับคือถ้าอยากวิเคราะห์อย่างที่บอกไปแหละ เราทำออกมาเป็น sub assembly แล้วก็ save ออกมาเป็นเป็น part
ครับผม
แล้วก็ดึงมาทั้งก้อนเลยนะครับ
อ่า
โอเค
material อันบนเป็นกล่องคือไนลอน
อันเดิมคือกล่องไนลอนนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้เป็นเหล็ก สังเกตเนาะตัวนี้จะมีสองแบบก็คือแบบ แห้ง
Steel die ครับ
คือคือการเคลื่อนที่ของวัสดุมันหลักๆมีสองแบบแหละ ก็คือแบบแห้ง
กับแบบเปียก
แบบเปียกแบบเปียกน้ำ แบบหล่อลื่นเออบางทีมีพวกน้ำมันหล่อลื่นจาระบีนู่นนี่นะเออนะครับ
อ่า จาระบีอ่าครับ
โอเค เราแบบแห้งก็พอเดี๋ยวจะลื่นไป
อ่า
นะครับ เรียบร้อยหนึ่งชุดสุดท้าย ก็คือเซตของตัว roller ตัวนี้นะครับอ่าผมจะกำหนดเป็นเซตแบบนี้ก่อนครับ
อ๋อ ครับ
เซตแรกคือ
กล่อง
กล่องนะครับ แล้วผมจัดวิวนิดนึงนะครับ เซตที่สองคือ ชุด roller ตัวนี้
ครับ
นะครับ โอเค เราจะ อืมนี้แล้วกันลากแบบนี้ได้เลยครอบ
กึก
นะครับ แล้วก็ครอบตัวนี้นะครับ จะซ้ำนิดนึงโอเคเราไปเลือกข้างบนใหม่
ครับ
นะครับ ตัวนี้เราจะให้เป็นสมมุติว่าเป็น roller เหล็กแล้วกัน
อือฮึ
อืม roller เหล็กนะครับ ตั้งเหมือนเดิมเลยครับ ที่ไนลอนและ
กล่องเป็นไนลอนนะครับ roller เป็น steel die
Steel die
ครับ
นะครับ โอเค ถัดมาส่วนสุดท้ายครับ คือ ชุดนี้ครับ ชุดนี้ ชุดนี้ กับชุดสีชมพูตัวนี้
ครับผม
นะครับ เราจะเปลี่ยนครับ
เป็น
เปลี่ยนเป็น rubber
ทำไมอ่ะ
เออ คือ มัน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย conveyor แบบนี้ช่วงที่มันถีบตัวออกมา มันจะต้องใช้ ความหนืด
ความหนืดของผิวนิดนึงผิว roller
ใช่เพื่อเอ่อเพื่อดึงเพื่อดึงกล่อง ฉีกออกมาเพราะงั้นมันอาจจะมีการฟรีเนาะมันลื่นอ่ะ
ครับ อ่ามันก็กล่องหนักอยู่แล้วเนาะมันก็หมุนอยู่ไง
เออ เออมันจะไม่ไปนะครับ
อ่า
ก็กำหนดเป็น
rubber ครับ
rubber ครับ โอเค สุดท้ายคืออะไรครับ ตัว
Gravity ขาดไม่ได้เลย ดูแกนให้ถูกนะ
อืมกำหนด plane
ครับ
ให้นึกถึงว่าพื้นเนี่ย plane ไอ้ทิศทางนี้คือพื้นย้ายพื้นเป็นระนาบไหน top มันก็จะตกลงตัวนี้เออ
อ่าหรือดูจากแกน triad ก็ได้ข้างล่างใช่ไหมครับ
ได้ได้เหมือนกันนะครับ นี่สังเกตเห็นไหมครับ จะเป็นทิศทางลงมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับอ่าเช็คนิดนึง เราอยากให้ simulation เนี่ย หรือการจำลองผลออกมาเนี่ยเนาะใช้เวลาเท่าไหร่ ก็เลื่อนแถบตัวนี้ครับ แถบอ่าแถบ time bar เนาะ
ครับผม
โอเค แล้วก็ calculate calculate เลยตัวนี้
กึ่ง
รอ
รันนานไหมตัวนี้
รอครับ ตัวนี้เหรอเคย run ไว้ประมาณ สี่ นาที
อ๋อ ก็ไม่นานนี้
ประมาณ สี่ห้า นาที
อ่า
นะก็ไม่มากมันก็จะเนี่ยแหละ
ฮะ
ค่อยๆ ขยับขยับขยับไปนะผ่านการคำนวณเป็น
ครับ
frame rate อืม เป็น frame rate ไป
ผมก็ลืมบอกวิธีปรับเมื่อกี้เนาะลืมบอกเพื่อนๆ
อืม อืม
จริง ๆ มันมันสามารถเลือก frame per sec ได้
ได้
ต้องบอกนิดนึงว่างานแอนิเมชันอ่ะ
อืม
มันคือการเอาภาพมาต่อๆกัน
อืม
ในช่วงเวลาวินาที เขาเลยเรียกว่า
ถูก
frame per sec
frame per sec
อ่า ส่วนใหญ่ default มันก็จะตั้งประมาณ เจ็ดจุดห้า สิบ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเอา สิบ ภาพมาต่อกันในวินาที
ใช่อืม
ถามว่าแล้วมันต่างไงกับความละเอียดเยอะๆนึกนึกออกไหมครับ สิบ ภาพต่อวินาทีมันก็จะกึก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 หน่อยนึงอ่า
ใช่มันจะเออ มันเหมือนหลักการการทำการ์ตูนอะ
อ่าใช่
ที่ทำภาพเยอะๆแล้วมันเกรดเอออย่างนั้นแหละนั่นคือหลักการของ
แม่แม่แม่มา
frame rate
ครับผม
จริงหนังมันก็ทำมันเป็นม้วนเนาะ
อ่าฮะ
มันก็ถ่ายแบบทีๆแล้วมันก็มาซ้อนกันนั่นแหละนี่คือ
ไม่แค่นั้นนะ ใน motion analysis อะ frame rate ส่งผลเรื่องของตัวการวิเคราะห์ด้วยนะ คือความสำคัญยิ่งปรับ frame rate เยอะผลที่ได้อะมันจะได้ใกล้เคียงกับของจริงเยอะด้วยนะ ของ motion
ละเอียดขึ้น
ที่ผมเคยใช้เนี่ยจะใช้ประมาณสักสองร้อย frame per sec
อืม
อ่าก็คงไม่เกินนี้หรอก
อืม
นะครับ
สองร้อยสองร้อยนี่ก็ถือว่าพอสมควรก็ใช้เวลาแต่ว่า
ก็เอาเรื่องอะ
smooth นะ ถ้าเป็นภาพที่
ใช่
smooth เลยนะสองร้อยอ่ะ
ถูกต้องก็คือเหมือน
พอได้เหมือนหนังเลยอ่ะอืม
เหมือนเออการจำลองกันที่นี่จริง
ประมาณนั้น ได้ครับ ก็นี่เราก็รอผลประมาณนี้ แต่ว่านิดนึงครับ มันจะมีตัวนี้
ๆครับผม
นะมันสามารถทำได้มากกว่านี้นะนะครับ แต่วันนี้วันนี้จะไม่โชว์
อ่า ให้เห็นผลลัพธ์อย่างเดียวเอาให้อยากก่อน
อืม ให้อยากก่อนให้อยากจะเปิดนี่พอนิดนึงนะครับ
อืม
ให้อยากแล้วก็คอมเมนต์มาดีกว่า
ครับ
เออเผื่อว่าสนใจเนาะนะครับ มันสามารถทำแบบนี้ครับ คือทำเหมือนเมื่อกี้แหละ คือใช้ใส่ condition ไปนะว่าเคลื่อนที่ยังไงให้กล่องไปแบบไหนนะครับ แต่เราใส่เรื่องของเหมือนเราทำงานจริงอะพี่เป็ก
อือฮึ
ต้องมีกระบอกลม
มีเซ็นเซอร์
มี stopper เราสามารถใส่เรื่องของ sequence มาได้เนาะ
ใช่
ว่าวิ่งมาปุ๊บเจอพ็อกอะไรเงี้ยหรือเจอ
อือฮึ
photo sensor เนี่ยอะไรทำงานด้วยแล้วก็อาจจะมี delay ด้วยเออเวลาเท่าไหร่ แล้วก็เคลื่อนที่ต่อไปยังไงนะครับแบบนี้
ถูก อันนี้ที่ที่ผม set event based ไว้คือกล่องสีเงินให้ผ่านไปลายที่หนึ่งถ้ามันเช็คเจอกล่องสีแดงเซ็นเซอร์ทำงาน
อืม อืม
cylinder ตัวคั่นขึ้นมา
อืม
แล้วก็ผลักมาอีกหนึ่งลาย
พัก ใช่เนี่ยอันนี้คือตัวจับด้วยสี
นะฮะ
ตัวจับด้วยสีเนี่ย
ถูกต้อง
สังเกตดูจะมีพ็อก นี่ผ่านจ้า
อ่าเจอพ็อกกึ๊กอ่าตัวนั้นกั้นใช่ไหมตัวนี้ดันไป
ปึ๊บ โอ้โห ถีบซะแบบ
กล่องมันมีน้ำหนักอยู่แล้วไม่กระเด็นหรอก
โอ้โหคอเอียง
อ่าหัวโยกไปเลย
โอเค อันนี้ มันจะเป็น ใบนิดหนึ่งเป็นเรื่องของ Event Based Motion
ครับผม
เออ นะครับ มันก็จะเหมาะกับคนที่ทำพวกนี้ Automation เครื่องจักรอาจจะต้องวาง process ก่อนครับ
อ่าฮะ
เออ ในการทำงานว่า เอ้ย เวลาประมาณนี้มันจะใช้ได้ไหม ถ้าเกิดเราเรามีการ ทุกอย่างครับ ถ้าเกิดเราจำลองหรือเราทำในโปรแกรมทำในกระดาษก่อนเนี่ย มันแก้ง่าย
ความผิดพลาดมันก็แค่นี้แค่เวลาใช่ป่ะ
ก็แค่ก็แค่แก้ในคลิกเมาส์แก้ครับ
ครับ
ถึงเวลามันใกล้เคียงที่สุด เวลาไปถึงในหน้างานจริงเนี่ย มันในการที่จะต้องมาเปลี่ยนเนี่ยมันมีโอกาสน้อยมาก
อืม
เพราะว่าเรามันผ่านการคำนวณการจำลองมาแล้ว
ครับผม
นะครับ โอเค เสร็จหรือยังนะครับ อีกประมาณสองวิ
ใกล้ละ คืออย่างที่บอกว่าแก้ในคอมแก้ง่ายไปผลิตจริงนี่โอ้โห ไม่ใช่แค่เราคนเดียวไม่ใช่แค่เราคนดีไซน์นะ
ฟัง
ไหนจะผู้รับเหมาที่เราจ้างมา
ใช่
ใช่ป่ะไหนจะกี่จำนวนวันน่ะ
อืม
material ที่ต้องเสียไปอีก
ถูก
งานไม่ทันเป็นไงโดนปรับอีก
ถูก
พวกปรับที่หักในเลยทีนี้
โอ้โหแบบ หักหักสิบท่อนนะบางทีเขาปรับกันดุมากนะนะ
ใช่
พวกพวกแบบพวกในเขาเรียกว่าไงผู้ลูกค้าเราอ่ะเขาปรับกันเป็นวันเลยอ่ะเออไม่ใช่แน่นอน
ลูกค้าอ่า บางที่โหดๆคิดมาเป็นชั่วโมงนะว่า product เขาผลิตชั่วโมงละกี่ชิ้น
ใช่ใช่
พวกหายเป็นชั่วโมงเลยโห
อืมบางคนนี่บางบริษัทนะเขาผลิตเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ product ออกแบบไหลตลอดบางทีหนึ่งนาทีเนี่ยออกรถหนึ่งคัน
ครับ ครับผม
ใช่ไหมอะไรเงี้ยเสร็จแล้วนี่
เพลดู
อ่าเห็นไหมโอ้โอ้
กึ๋ง กึ๋ง
กำหนดแค่มอเตอร์
ที่ที่มันหมุนเนี่ยซูมดูใกล้ๆหน่อยในคอมมันไม่เห็นครับมันจะมีตัวเป็นเหมือน หลอดขึ้นมาเนาะ
อืม
เป็นตัวไว้สำหรับให้ conveyor เตะลองลอง play ดูใหม่ครับเมื่อกี้จอมันไกลไปหน่อย
โอ้
กึ๋งกึ๋งเนี่ยตรงนี้นะนะครับแล้วก็จะวิ่งตามไกด์
โอ้ จริงตัว turntable มีหลายแบบครับแล้ว
ครับ
คนเคยทำมาน่าจะเคยเห็น
อือฮึ
มีแบบแต่นี่เขาเรียกว่าเป็นแบบแบบบ้านๆ
อ่า
ประหยัดเงินดีแบบนี้อ่าลอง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 ไปดูใน YouTube ก็ได้มีหลายแบบตัว turntable เนาะโอเค
ครับ
ประมาณนี้ไหมประมาณนี้
ครับผม
ในส่วนของ motion นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อใน อี พี ที่สี่
อี พี ที่สี่คิดออกแล้วว่าชื่ออะไร
ชื่ออะไรดี
ผมใช้ชื่อว่า validation นี่
นี่ เออเดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นเรื่องของยัง conveyor เหมือนเดิมนะแต่ต้องดูว่าเป็น conveyor อะไร
ใช่แล้ว
นะครับ ตรงเราก็ประมาณนี้
สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
นะครับก็ก่อนก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยแล้วกันจะได้ไม่พลาดรายการดีๆเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
เออ นะครับ ครับผม
นะครับก็พบกันใหม่ใน เรารายการอะไรวะ เรียนกันเจ็ดวันที
เรียนการเจ็ดวันที เรียนกันวันละเจ็ดครั้ง
เรียนกันวันละเจ็ดทีเฮ้ย
โอเคประมาณนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ